ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในช่วงที่2อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ผ่านมานะคุณวราลีคุณอมรรัตน์นะได้พูดคุยกันถึงเรื่องตุ๊กตาลูกเทพกุมารทองวิวัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเราก็ได้รับ องค์ความรู้ได้แง่คิดต่างๆมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับแม่มดจิตวิทยาคุณวราลีจิเนรวัตรในอีกแง่มุมหนึ่งของกุมารทองกันต่อไปก็เจริญพรนะคุณวรี
ค่ะ
อืม
ดำเนินรายการต่อสาธุ
ค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามา คุยกันต่อนิดหนึ่งว่าหลังจากที่มีแบบ
นะ
fever ตุ๊กตาเทพมา comparing กันกับกุมารทองอย่างเงี้ย
อืม อืม
อีกมุมหนึ่งอะค่ะพี่เราจะมีการ รับมือในการบำบัดยังไงคะว่าจะไม่ให้กลุ่มคนพวกเนี้ยเขาติดกุมารเทพตุ๊กตาเทพจนมากเกินไป
อ่า เสียการเสียงานเสียผู้เสียคน
ค่ะเราจะมีวิธีการ
ถ้าหากพอดีพอดีก็ไม่เป็นไร
อืม
รับมือและบำบัดเขายังไงอะคะพี่
อืม อ่า จิตหนัก
ทีนี้เวลาจะบำบัดใครแล้วให้ผลเร็วหรือบำบัดตัวเองอะต้องดูที่รากเหง้าของความคิดและจิตลึกๆความคิดเราว่าเราขาดอะไร
ๆอืม
ทีนี้ถ้าอย่างบางคน สาวโสดขาดลูกสาวขาดแฟนแล้วเหงา ก็จะเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อนใจแบบแฟนไม่สนใจอาจจะแบบค้าขายคุณพี่อยู่คนเดียวไม่รู้จะบ่นให้ใครฟังบ่นลูกก็หนีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
ก็จะบ่นให้น้องตุ๊กตาเทพฟัง ก็จะรักเหมือนเวลาแม่รักหมารักหมามากกว่าลูกอ่ะ
<laughs> เออ เออใช่ใช่
ทีนี้พอมีปุ๊บเป็นเรื่องของความเหงา
อืม
แต่ถ้าเกิดถัดมามันไม่ใช่เรื่องของความเหงา มันเป็นเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง
อืม
ความมั่นใจในตัวเองมีหลายแบบ เขาเรียกถ้าทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าแบบexternal locus control กับ internal locus control หมายถึงว่าเราเนี่ยควบคุมสถานการณ์
อืม
ได้ด้วยตัวเราเองคือ internal เราเลือกชีวิตเราเอง
อืม
เราทำดีได้
อืม
เรารวยได้ด้วยตัวเอง
อืมใช่
อันนี้คืออยู่เหนือกิเลสแล้วก็สู้แล้วก็รวย
อืมอ่า
อีกเพศหนึ่งคือ
ค่ะ
external คือพ่อต้องรวยมี connection
อืม
ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยต้องมีโชคต้องฟลุกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอาศัยสิ่งภายนอก
ก็จะเป็นพวก external ทีนี้
อืม
คนมันจะต่างกันตรงที่เนี้ยแหละค่ะว่าเชื่อแบบไหน
อืม เออ
อ่ะ
อืม
อย่างที่ราก ชีวิตเนี่ย ไม่เชื่อเรื่องโชคลาง เพราะว่าคุณลุงกับคุณพ่อเชื่อเต็มที่เลยว่าเกิดจากความสามารถของตัวเอง
อืม อืม
อืม
ฉะนั้น pattern การคิดเนี่ยก็จะไม่แคร์สิ่งภายนอก
อืมใช่
แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเชื่อตัวเองได้หมดเพราะบางอย่างมันมีปัจจัยภายนอกมา
อืม
เข้ามา
ค้ำยัน
อืมอืม
เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นพอถ้าเรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ย ถ้าเราเป็นคน external เยอะๆเราก็จะไปโอกาสจะไปติด คุณน้องเยอะ
อืม ใช่
อ่ะ
อื
อืม
ม
วิธีเปลี่ยนความคิดนะคะก็คือ
อืม
ค่ะ
ไปเลือกปัจจัยที่เราควบคุมได้ อย่างเช่น ควบคุมกิเลสไม่ให้ตื่นสาย
อืม อืม
ควบคุมตัวเองไม่ให้คิดลบนาน เอาเวลาไปเรียนเสาร์อาทิตย์เรียนภาษาอังกฤษ
อืม
up skill
ค่ะ
อื
ไปหา connection เพิ่ม
ม
ไปทำหน้าสวยหน้าเด้ง
โอ้โหพูดดีมาก อืม <chuckles> อืม
ทำอะไรที่มันแบบว่าฉันจะได้เงินเพิ่มขึ้น
อ
อืมค่ะ
ไปืหาลูกค้าทัวร์ให้พี่มอลลี่หา
ม
อาใช
พาทาจัดทัวร์ธรรมะ
เออ
่
เออ
ทีเนี้ย
อา
พูดดีพูดดี
พอเราไปคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมั่นใจในตัวเองจาก
อืม
ว่า
ปัจจัยภายใน
อืม
เราสามารถทำได้
ใช่
สำเร็จเซเลบ
ค่ะ
อืม
รวยมีความสุขได้มีโอกาสได้ทำบุญให้คนอื่น มีความภาคภูมิใจในตัวเอง
ค่ะ
อืมช่วยเหลือสังคมได้ด้วย
แต่ถ้า
อืม
เราเชื่อว่าทุกอย่างเกิดจากปัจจัยภายนอกหมดเนี่ยเราก็จะ พึ่งพิงเขาสูง
ใช่
แต่ก็เป็นแค่อุปกรณ์ช่วยบำบัดชั่วคราวสำหรับช่วง
อืม
จิตวิทยาอย่างหนึ่ง
ที่สังคมยังมีความแตกแยกแล้วก็พร่องทางศีล
อืม อืม
เรียนตามตรงว่าตอนนี้ใครมีศีลห้าครบเนี่ยดูประหลาดมาก
อืม <chuckles> สาธุ
นะ
<chuckles> อืม
คือรายการแบบว่าเฮ้ย
<chuckles>
แบบ
ยังมีเหรอ
ทำไมจะอย่างนี้ซึ่งเราก็
ยังมีเหรอเทือนที่แบบ
อืม
อาจจะศีลพร่องข้อ4เพราะเราพูดจาแรงแต่
เออ
<chuckles> เออรู้ตัวเออ
ว่า4 ข้อไงแต่ปรากฏพอเราไปสัมผัสกับคนภายนอกเขาชอบบอกว่าทำไมเธอถึงต้องกลัวว่าจะโกงแล้วจะมีปัญหาล่ะทำไมเธอต้องไปใส่ใจนี่ล่ะทำไมเธอถึงไม่มีกิ๊กเธอเลย
อืม
กลายเป็นว่าการแฟชั่นการ
อืม เป็นเรื่องปกติไปแล้วใครๆก็
ผิดละเมิดสิทธิเป็นเรื่องปกติ
อืม
ทำกันประมาณนั้นเออ
ใช่
ฉะนั้นการที่มีตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยก็สำหรับคนที่เขาก็ไม่ได้อิงมากว่าจะต้องอยู่ในกรอบ
อือฮึ
อืม
ค่ะ
นะ
ด้วย
อืม
อันนี้คือ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์น่ะ
อืม
อันนี้คือแฟชั่นในสมัยนี้ณปัจจุบัน
ใช่ ต่อไปก็อาจจะค่อยๆค่อยๆจางค่อยๆ
ค่ะ
ลบเลือนหายไปเหมือนกับ
ค่ะ
อะไรต่างๆที่เคยมีในอดีตที่ผ่านมาเหมือนจตุคามรามเทพเป็นต้นนะ
ค่ะ
คือแต่มันจะมีเรื่องปัญหาของความเชื่อรากเหง้าทางศาสนาด้วยเพราะสังเกตว่าแถวๆติดกับชายแดนเขมรกับเขมรเนี่ยก็
อืม อืม อืม
อืม
จะมีเนี่ยรากเหง้าความคิดของศาสนาเรื่องเทว
อืมอืม
ราชาหรือก็ฮินดูหรือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไสยศาสตร์ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีจริงไม่จริงหรือเปล่าแต่รากเหง้าเขาเป็นเช่นนั้นโอกาสที่จะขายดีในกลุ่มนี้และกลุ่มเสื้อผ้าผู้หญิงแฟชั่นที่ร้านค่อนข้างจะพึ่งพาโชคอ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืม
จะสูงนะการพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักบินคุณเป็นหมอผ่าตัดคุณมานั่งลูกเทพอยู่แล้วจะผ่าให้มันรอดมันก็ไม่ได้นะอาชีพมันวิทยาศาสตร์เนาะ
<chuckles> อืมใช่ใช่
มัน
ค่ะ
ทีนี้ลอง pattern ดูว่าสังเกตคนรอบข้าง10คนคือไม่ต้องเชื่อเรานะ
อืม
ก็คือว่าดูว่าไอ้10คนที่คุณเห็นน่ะมันมีกี่คนที่เชื่อว่าสำเร็จได้ด้วยตัวเองแล้วรวยกับอีกที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือสำเร็จเพราะว่า
อืม อืม อืม
ฉันทรงเจ้าเข้าผีขอ
<chuckles> ฉันมี
อืมค่ะ
บนบาน
ตุ๊กตาฉันมีกุมารทอง
ค่ะ
อืมอืมอืมคอยช่วยเหลือฉันอยู่
ถูก
อืม
อืม
ฉะนั้นเราพิสูจด้วยตัวเองอาจจะที่ฟังไปวันนี้
ค่ะ
อืม
คืออย่าเพิ่งเชื่อปักใจเชื่อพระอาจารย์หมดหรือเชื่อดิฉันหมดก็ไปใช้กาลามสูตรดูอีกทีนึง
อืม
อาค่ะ
อืม ถูกต้อง นะ
แล้ว เดี๋ยวถามพระอาจารย์ดีกว่าในฐานะอาวุโสกว่าเราในสมัยพุทธกาลที่ผ่านมาค่ะในสมัยอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวอย่างของการพึ่งพาสิ่งที่ควรหรือสิ่งที่ไม่ควรในสมัยนั้นหรือเปล่าคะ
สาธุ คุณมอลลี่ยิงคำถามได้ดีมากเลยทีเดียวนะญาติโยมถ้าว่าเราได้ไปศึกษาในพระสุตตันตปิฎกหรือว่าในธรรมปทัตตกถาธรรมบทเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
นะเรื่องของอคิทัตนะลองพิมพ์คำว่าอคิทัตดูนะในอินเทอร์เน็ตก็ได้จะมีเรื่องราวของบุรุษคนหนึ่งซึ่ง ออกบวชนอกพระพุทธศาสนาไม่ได้บวชเป็นพระนะบวชเป็นนักพรตประเภทอื่นแล้วก็
อืมค่ะ
มีการสั่งสอนให้ไปพึ่งพาสิ่งที่ไม่ควรพึ่งพาเหมือนกับเนี่ยการ fever ของสิ่งต่างๆซึ่งมัน
อื
ไม่น่าจะใช่หลักของพุทธศาสนามันออกนอกพุทธศาสนา
ม ค่ะอย่างพวก
อืม
นะและ
ของดำมนต์ดำในสมัยนั้นหรือเปล่า
ใช่ เป็นพวก black magic อะไรต่างๆในสมัยนั้นเนี่ย
คะ ค่ะ
นะ
อืม
พุทธเจ้าเนี่ยต้องส่งพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยมาปราบเลยทีเดียวพระองค์ก็เสด็จตามมาด้วย
ค่ะ
คือทรงดำริว่า คนบางคนในโลกนี้เนี่ยเวลามีความทุกข์ฟังให้ดีนะเวลามีความทุกข์มีความเดือดร้อนเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ต้องการสิ่งช่วยเหลือ ต้องการตัวช่วยว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
ทรงอุปมาเหมือนกับคนที่เรืออับปางอยู่กลางทะเลแม้เศษฟางเศษหญ้าลอยมาก็คว้าเอาไว้เพื่อหวังไว้เป็นที่พึ่ง
ค่ะ
คนในโลกปัจจุบันก็เหมือนกันคุณวราลีเมื่อเกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อน อะไรที่มันผ่านเข้ามาคิดว่ามันจะพึ่งแล้วก็คว้าไว้ก่อนตุ๊กตาตุ๊กตุนจิ้งจกตุ๊กแก <laughs> ประหลัดขิกอะไรก็คว้าไว้ก่อนนะคนมันทุกข์มันเครียดมันต้องการที่พึ่งอ่ะ
เหมือนฟาง เส้นสุดท้าย
ใช่เหมือนคนที่เรืออับปางอยู่กลางทะเลแต่ว่าพุทธเจ้าตรัสว่าการไปพึ่งบางอย่างนั้นมันไม่ใช่ที่พึ่งที่ปลอดภัยมันไม่ใช่ที่พึ่งที่ถาวรที่มั่นคงไม่สตรองว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ค่ะสตรองเอาเอา
<laughs> สมัยใหม่ไม่สตรองก็คือ <laughs> สมัยนั้นเนี่ยยังมีคนประเภทนี้อยู่นะคุณวราลี ไปพึ่งต้นไม้ใหญ่ มีนะ
เออเคยเห็นเป็นผูกผ้าเหมือนกันค่ะ
ตรัสเอาไว้ในพระสูตรเนี้ย ไปเห็นต้นไม้ใหญ่ๆโอ้มีเทพารักษ์มีเทวดาศักดิ์สิทธิ์นะขอพรให้ช่วยนู่นช่วยนี่ก็ไปไหว้ไปกราบต้นไม้ใหญ่ ไปเห็นจอมปลวกนะมีนะพุทธกาลมี ปลวกหน้าฝนนะฝนตกปลวกมันก่อมาเป็นรูปสูงๆเหมือนพญานาคเหมือนรูปนั้นรูปนี้ก็ไปกราบจอมปลวกโอ้จอมปลวกนี่ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาคุ้มครองช่วยดลบันดาลให้กับพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็มีมาแล้ว
ค่ะ
นะคุณมอลลี่มาพุทธกาล
อืม
นะไปเห็นเงื้อมผาเป็นหินชะโงกเป็นรูปปั้นเหมือนหัวคนเหมือนแม่มดเหมือนอะไรก็แล้วแต่ก็ยกมือไหว้โอ้ยเงื้อมผานี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะก็ไปกราบไปไหว้เพื่อให้คุ้มครองตัวเองให้โชคดีให้ร่ำรวยให้เฮงๆแล้วก็แล้วแต่มันมีมาแล้วพุทธเจ้าตรัสว่า
ค่ะ
อืม
นั่นไม่ใช่สนะที่พึ่งที่มั่นคงที่ปลอดภัย
อืมค่ะค่ะ
นะทรงชี้เลยนะ การไปพึ่งจอมปลวกต้นไม้ภูเขาตุ๊กตาตุ๊กตุนประหลัดขิกกุมารทองกุมารอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นไม่ใช่ที่พึ่งที่ถาวร
อืม
นะ
อืมค่ะ
มันเหมือนกับถ้าเราลอยคออยู่กลางทะเลก็เหมือนไปคว้าเอาอะไร ใบไม้สองสามใบอะไรเงี้ยมันช่วยพยุงไม่ให้จมได้ไหม มันต้องคว้าแผ่นกระดาน
เออ
<laughs> คว้าต้นกล้วยคว้าต้นตาลใหญ่ๆมันจึงจะพึ่งได้จะรอดชีวิตแต่ไปคว้าใบไม้ใบหญ้ามันไม่รอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาตมาเปรียบสิ่งนี้เหมือนใบไม้ใบหญ้าเมื่อเราลอยคอยกลางทะเลนะเรืออับปางไปคว้าใบไม้ใบหญ้าที่มันปลิวมาตามคลื่นมันพยุงเราไว้ไม่ได้หรอกมันจมแต่ถ้าเราคว้าสิ่งที่มั่นคงเช่นต้นตาลต้นมะพร้าวใช่ไหมแผ่นกระดานมันก็จะรักษาชีวิตเราได้เพราะนั้นพุทธเจ้าจึงตรัสว่าที่พึ่งที่ปลอดภัยคือพระรัตนตรัยโดยเฉพาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมค่ะ
ท่านที่เป็นชาวพุทธนะคืออะไรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
พึ่งอย่างไร พึ่งด้วยการประพฤติปฏิบัติตามไม่ใช่พึ่งแบบยกมือไหว้พุทธังธรรมังสังฆังแล้วก็จะร่ำรวยเฮงอันนั้นก็พึ่งผิดอีก
แล้วกลับไปบ้านที่
พึ่งแบบคนตาบอดเข้าใจไหม
กลับไปบ้านผิดศีลหมดกิเลสนาขี้เกียจ
นะ ใช่ยังไปปล้นไปจี้ไปโกหกไปขโมยเขากินแต่พุทธังธรรมังสังฆังอันนั้นก็เรียกพึ่งไม่ถูกถ้าพึ่งให้
เออ
อืม
ถูกต้องพึ่งด้วยมีศีลมีธรรมมีศีลห้าบริบูรณ์ไหมมีธรรมะไหมมีเมตตากรุณาไหม
ค่ะ
ถ้าหากว่าพึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าพึ่งแบบคนมีปัญญา
อือฮึ
นะพึ่งด้วยปัญญาไม่ใช่พึ่งแบบโง่ๆห้อยพระไว้เต็มคอแล้วไปจี้ไปปล้นเขากินอันนั้น ไม่ใช่การพึ่งที่ถูกต้อง นะ
อืม
ค่ะ
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
สาธุพระอาจารย์ค่ะ
เคลียร์ค่ะ
สาธุ
เคลียร์เข้าใจตรงกัน
เคลียร์
แหมพูดซะเยอะเลย
ตรงประเด็นว่าอะไรควรจะเป็นอะไร
นะ
พี่วราลีค่ะแล้วที่เขามีคนบอกว่าตุ๊กตาเทพเนี่ย
อืม
ปลุกเสกมาจากพระ
อืมเอา
ไม่ถามพระอาจารย์ถามพี่วราลีในนาม
เออพระอาจารย์ไม่กล้าตอบ
ถามพระได้เป็นเรื่อง
จิต ถามในนามนักจิตวิทยาเนี่ยพระปลุกเสกตุ๊กตาเทพเนี่ยแล้วพระทำได้ด้วยเหรอคะพี่
เดี๋ยวปิดท้ายให้อ่ะ
เพราะว่าเห็นแบบมี
ตอบ ในมุมของเรา
ต้องแบบอุ้มน้องไปให้เกจิชื่อดังตามวัดต่างๆลงสวดนู่นนี่นั่นนะ
อืม
คือปัจจุบัน เราจะไม่แตะนะว่านิกายไหนอะไรไหนคือตอนนี้พุทธศาสนาเนี่ยมีความหลากหลายในวิธีปฏิบัติ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ใหญ่ๆประเทศเราก็คือเถรวาทหินยานธรรมยุตนะคะ
ค่ะ
อ่า
หรือว่ามี มหายานอะไรเงี้ยคือจะมีหลากหลายนิกายหรือความศรัทธาที่ต่างกัน
อืม อืม
มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์เหมือนกันท
อืมอืมี่
มาคล้ายๆกับเนน
เน้นแอร์เน้นแอร์
อืมพูดให้ดีนะพูดให้ดีนะ
จุดๆๆมีประมาณ ไม่เราจะบอกว่าเดี๋ยวไม่มีนะมาเหมือนกับว่ามันมีอีกกลุ่มหนึ่ง
<laughs> เออ เออเออ
ถ้าเทียบกับทางที่เขาศึกษาพวกพลังจิตอะไรปรำปราเนี่ยนะ
อืม
ในประวัติศาสตร์เขาก่อนที่จิตวิทยามันจะเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะ
อืม
เขาบอกเลยว่ากลุ่มพวกนี้คือกลุ่มพ่อมดหมอผี
เออ
อืมค่ะ
พวกอาศัย supernatural ในการ
อ่าอ่า
ค่ะ
ที่จะโน้มน้าวคนรักษาคนบำบัดคนซึ่ง
อ่า อืมอืม ใช่
มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ได้บางส่วนเหมือนกันในการใช้พลังจิตด้านบวกทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเกิดความสุขนะ
อืม อืม
อืม
ซึ่งคนพวกนี้เขาจะเก่ง
อืมอืม
เป็นหมอดูชื่อดังด้วยเป็นนักบำบัดชื่อดังเวลาคุยกับเขาเห็นไหมจะแบบเฮ้ยออกมาสบาย
อ่าอ่าอ่า
สบายใจ
ใจ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่คนที่ มุ่งไปการหลุดพ้นคือคิดใหม่ได้ควบคุมกิเลสได้มีสติได้คือ
อืมอืม
สุขเป็นพักๆแต่อาศัยความที่ว่าสามารถสร้างความสุขให้คนอื่นและจิตผ่องใสนำตัวเองไปข้างหน้าได้เป็นอีกคลาส
อืม
อืม
หนึ่งที่ไม่ใช่พระภิกษุ
อ่า
แต่เขาอาจจะมาบวช
อืม
ในชื่อทางการว่าเป็นพระภิกษุ
อืมแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้
สงฆ์
มาช่วยผู้คนนะมาพูดคุยให้คนสบายใจมาทักนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้
ค่ะ แล้วก็
อืม
ที่เห็นก็คืออาจจะบางรูปเขาก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะยังเป็นพระใหม่เขาก็อาจจะแบบว่าเป็นการสร้างศรัทธาเพื่อหาเงินเข้าวัด
อืม
อืม
เขามองเป็นเรื่องของอีเวนต์ไง
อืม อืม
ทำให้มันมี story ตำนานมีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนศรัทธาพอศรัทธามากๆเขาก็จะบอกให้ไปทำบุญก็ทำบุญช่วยคนก็ช่วยคนอ่ะแต่พอมันขึ้นด้วยศรัทธาจริตมันจะขาดปัญญา
อืม อืมอืม อืม
บางทีพอศรัทธามากๆแล้วบางทีเป็นคนจิตอ่อนอ่ะนี่ขายบ้านซื้อตุ๊กตาเทพเลย
อ่า อ่าเป็นเรื่องเลย
อ่ะมันก็จะมีปัญหา
ใช่ใช่คราวนี้อยากจะสรุปนิดหนึ่งเพราะคุณมอลลี่ลิงก์มาถึงคำว่าพระด้วย
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอคำถามใหม่อีกครั้งเมื่อกี้ถามว่าไง
ถามว่า พระซึ่งมีตุ๊กตาเทพเนี่ยเอาไปให้พระปลุกเสก
อืม อ่า
แล้วพระเนี่ยสามารถปลุกเสกตุ๊กตาเทพได้ด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวขอช่วยฟันธงสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนอะ
อ่ะทางธรรมวินัย
อ่าค่ะคุณโม
ถ้าหากว่า เป็นพระที่ท่านเคร่งในพระธรรมวินัยเนี่ยท่านจะไม่ทำ
อือฮึ
ค่ะ
นะเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ที่พึ่งที่ถาวรเป็นเรื่องที่เป็นจิตวิทยาหลอกลวงตัวเองชั่วครู่ชั่วยาม
อืม ค่ะ
ความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดได้มันต้องอัตตหิอัตโนนาโถ มันต้องตนเป็นที่พึ่งของตนอันนี้เป็นพุทธพจน์นะเป็นพระดำรัสคำสั่งสอนพุทธเจ้าคุณจะไปพึ่งตุ๊กตาตุ๊กตุนมันมีไหมแล้วคุณมารีคุณวราลีแบบไอ้รุ่นที่แบบว่าเอามาบูชาเลยไม่ต้องทำมาหารับประทานเลยนอนนอนนั่งนอนนอนแล้วรวยเอารวยเอามีไหม
ค่ะ
ไม่มี
<laughs> เพราะนั้นก็เท่านี้ก็จบแล้วนะเคลียร์
อ่า
ค่ะก็จบ
แล้วเพราะนั้น พระไม่ควรส่งเสริมสิ่งเหล่านี้นะพระดีๆนะย้ำว่าพระดีๆไม่ควรไปส่งเสริมสิ่งเหล่า
ค่ะ
เอาเรียกว่าพระที่ครองในธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดดีกว่า
นี้ นะใช่ใช่
อืมค่ะ
นะอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
นะ
แล้วในมุมของจิตวิทยาแล้วกัน
อืม
วิญญาณในตุ๊กตาเทพเนี่ย มีจริงไหมคะ
เอาแล้วสิ
ในมุมของจิตวิทยาอันนี้มีไหมคะพี่
ถ้าเป็นจิตวิทยาแท้ๆคงไม่ได้ค่ะต้องการพิสูจด้วยวิทยาศาสตร์ว่าระบบการคิดพฤติกรรม
อื ม
อืม
ต่างๆเกิดจากสิ่งที่พิสูจน์ได้
พูดได้ดี อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์หรือข้อมูลอารมณ์
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเกิดจาก
อือฮึ
อืม
อาจจะเป็นยีนส่วนหนึ่งสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่งอารมณ์ที่มาปะทะเคมีฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเลยกำหนดพฤติกรรม
อืม อืม
คนนะว่าเกิดจากในข้างในเราหรือเกิดจาก
อือฮึ
สิ่งแวดล้อมสังคมแต่ว่าถามว่าจิตวิทยาในสาขาที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอ่ะ
อืม
มันมีไหม
มี
อืม
ที่ศึกษาเรื่องพวกนี้มันก็มีแต่
วิญญาณไหม
อืม
ว่าเมืองไทยไม่อนุญาตให้เปิดหลักสูตรพวกนี้เพราะมันเป็นการงมงาย
อืม
อืมเห็นไหม
<laughs> คือเนื่องจากว่า
อืม
ประเทศที่พัฒนาจะจัดแล้วเนี่ยบางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากศึกษาศาสตร์อะไรที่มันลี้ลับเพื่อความสนุก
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
แต่นั่นหมายความว่าพื้นฐานของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีประเทศเขาค่อนข้างเป็นระบบระเบียบคนมีกินแล้วเขาก็ไปศึกษาอะไรใหม่ๆแปลกๆหาเรื่องอะไรเป็นความสุขกับชีวิต
อยากศึกษาค้นคว้า สิ่งใหม่ๆอืม อืม
ค่ะ
ซึ่งก็มีไหมที่มามีอย่างที่อังกฤษก็จะมีแบบคุณหมอแบบ ชื่อดังเลยทางด้านจิตระลึกชาติ มีการศึกษาเรื่องวิญญาณ โดยเอากล้องมาถ่ายรูปดูคลื่นความถี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
อืม
เพื่อจะพิสูจจากพระไตรปิฎกว่า วิญญาณเมื่อออกจากร่างปลงให้อะไรปลงสังขารไปแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
มันก็จะมีสภาพเป็นจิตอยู่ แล้วจิตดวงนี้เลือกที่จะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราหลุดพ้นไม่มีกิเลสมันก็ไปเลย
อืม
แต่ถ้าเราอยากจะแบบยึดติดก็สามารถที่จะมาเกิด
อืม
มาเกิดได้อีกนี่ถูกต้อง
ในร่างใหม่ได้พอมันมี belief
อืม
อืม
คือความเชื่อตรงนี้ในพระไตรปิฎกประกอบกับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
อ๋อค่ะ
เขาเลยเชื่อว่าวิญญาณอะสมมติล่องลอยไปมาที่เขาเรียกสัมภเวสีอะ
อืม
ค่ะ
เธอลอยไปอะไรมาอ่ะฉันจะเป็นแม่เธอเป็น host ละกัน
อืม
มาอยู่ในตรงนี้
อ่
อ
เป็นที่เป็น
า
ื
ทาง
ม
ฉันจะได้หิ้วเธอไปไหนมาไหนได้
อ่า อืมอืม
เธอก็จะได้ไม่ lonely แต่ถามว่า เมืองไทยถ้าวันนี้ไปพูดมันมีเนี่ยฉันอาจจะตกงานได้
อืม ใช่คุณเตรียมตัวไว้ได้เลย
ถูก
ค่ะ
นะคุณจะถูกตุ๊กตาลูกเทพจัดการกับคุณ
ถูก
นะเดี๋ยวขอเสริมนิดหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> อันนี้ ตามหลักของพุทธศาสตร์จริงๆนะคุณวราลี พระเจ้าแสดงไว้เลยว่า คนเราเมื่อสิ้นลมหายใจแล้วเนี่ย
ตายไปแล้ว
ค่ะ
วิญญาณออกจากร่างแล้วไปหาที่จุติทันทีไอ้มีมาล่องลอยมาหวงทรัพย์สมบัติผู้สมเฝ้าทรัพย์มาเป็นนู่นนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นห่วงคนนู้นคนนี้ยังไม่
ซุกซ่อนตรงนั้นตรงนี้กลับ
ถูก
ไป
มาเยี่ยมมาเยือน
ค่ะ
ในทางพุทธศาสนาไม่มีคำสอนสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
มีแต่ว่าตายปุ๊บ ดวงวิญญาณออกจากร่างไปหาที่จุติใหม่
เราจะไปเป็น จุดใหม่
ถ้าสิ้นกิเลสก็ไปนิพพาน
ถูก
มีเท่านั้นนะ
ซึ่งถ้าให้ compare กับที่เราบำบัดคนหรือเจอปัญหาชีวิตคนเนี่ย
อืมอืม อืม
ค่ะ
ขอฟันธงว่าเลือกเทคไซที่จะบอกว่ามันจุติแล้วมันไปเลยอ่ะคือถ้าอย่ามาคิดว่ามาเฮ้ยแบบมี
ใช่
ยังมาวนเวียนอยู่
สัมภเวสีมานี่มามานี่มา
เออเออ
หาที่เกิดมาได้มานั่งในบ้านฉันอะไรอย่างเงี้ย
นั่น ละครน้ำเน่าเขาสร้างมาหลอกคนดูแล้วก็อินกับมัน
แล้ววันหนึ่งปรากฏว่านางถ้าสมมติมันเป็นเรื่องจริง
เออเออเออ
นางลูกเทพไป reborn แล้วแกยังไม่รู้แกยังป้อนข้าวมันอยู่เลยแกรู้ไหมล่ะว่ามันหายไปแล้วอะ
เออ เออ
ก็ไม่รู้ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการพัฒนาจิตตัวเองจากข้างในโดยการแบบตัดกิเลสควบคุมสติตัวเองแล้วมันก็คือหลุดพ้นกระเทาะออกไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังกระเทาะได้ไม่เยอะนะฮะ
เออ อืม อืมอืม
ก็จะรู้สึกเลยว่าเราเบาขึ้นเบาขึ้นสุขขึ้นสุขขึ้นแล้ววันนึงเราก็อาจจะแบบถึงขั้นที่ว่าก่อนตายเราค่อนข้างจะหลุดพ้นเกือบๆแล้วก็ฟลุปไปเลยก็จะไปอยู่ที่ที่ดีๆดูดคนดีๆมาอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะรวยเนี่ยอาจจะเริ่มต้นที่พัฒนา
อืม อืม ใช่นะ
กระเทาะกิเลสตัวเองออกไปเยอะๆหน่อยแล้วก็สติมาเพราะว่าจะทำให้ดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาเรา
ใช่
คนดีจับต้องได้มีอาชีพเลยอย่างพี่มอลลี่อย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่แบบ
<laughs>
เออ
เอ๊ะลูกเทพใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่แต่พี่มอลลี่มีธุรกิจเลยมีธรรมะเลยมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่า
อืม อืม
อืม
ฉะนั้นอาจจะเป็นจากลูกเทพเป็นเพื่อนเทพ
เออ
มารีคูดเพื่อนเทพ
เออน่าจะเข้าท่ากว่าเนาะ
เออ เราบัญญัติศัพท์ใหม่กันดีไหมเพื่อนเทพเอาเออ
หาเพื่อนเทพหางานมาให้ช่วยเคาะ
มาช่วยกันเออ
ใช
เวลาสติแตก
่
เออช่วยเตือนสติ
กิเลสแนะนำ
คอยแบบดูแล
เออ
งาน
กันช่วยเหลือกัน
ถูก
เออ
ห่วงใย
ถูกถูก
เออ
กันอย่างเงี้ยมัน
แบบเพื่อนเทพแบบเราก็ตั้งไว้เลยว่าจะต้องหน้าอย่างนี้สวยอย่างนี้แต่งตัวอย่างนี้เงี้ยเป็น
อืมอืม อืมอืม
อืม
คอลเลกชันอันนี้เพื่อนเทพของฉันต้องแต่งตัวเหมือนกันแล้วแบบ
อืมอืม อ่า
แต่งตัวเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเคยทดสอบอันนี้แอบบอกเป็นที่แรกเลยเนาะว่า
อ่าอ่าสาธุ
ไอ้เรื่องเพื่อนเทพเนี่ยแต่ในที่บ้านก็เลยทดสอบว่ามันจริงมันก็ไปเอาหมอนน่ะปริ้นสกรีนน่ะ
อืม อืม
เพื่อนคนไหนที่เราชอบในดวงใจหรือฮีโร่เราอะ
อ๋อ
แล้วก็มาปริ้นหน้ามันไว้ในบ้าน
เออ
อืม
ปรากฏมันดีกว่าตอนที่มันมีกุมารทองมา test นะเพราะว่าบางทีติดต่อเพื่อนไม่ได้นั่งดูนะมันเฮ้ยแกน่ารักว่ะยิ้ม
เออ อืมอืมอืม
มันก็แบบ เกิดไม่โอกาสได้เจอกันรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้ๆ
อ
อืมอืม
แล้วก็คุยกับเขาแทนไอ้ผู้
ืม
อืม
คิดถึงพี่มอลลี่ก็หยิบตัวไอ้มอลลี่มาเฮ้ยมอลลี่แกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งทำงานไป
เออ
อืม
เพราะว่าเราไปเจองานวิจัยจิตวิทยาว่าไอ้อย่างไอ้ลิงอ่ะที่มันกำพร้าตัวหนึ่งให้ไปกอดแม่นุ่มๆมันก็อีกตัวหนึ่งก็คือทิ้งไว้ขอนไม้ปรากฏว่าอีตัวกอดแม่นุ่มๆอ่ะมันเป็นลิงมีน้ำใจไม่กัดมัน
อืมอืม
อื
nice มันน่ารัก
อืม
ม
อืม
ทีนี้เราก็เลยเอา concept ตรงนี้ผสมกับเรื่องลูกเทพก็คือทำหมอสกรีนหน้าเพื่อนเทพของเราออกมา
อืม
เราชอบคนไหนคนไหนเป็นคนดีสั่งสอนเราดีๆเราทำหน้าไม่หมดเลยนะ
อืม
อืม
แล้วก็พอเผลอก็มาหยิก
หยิกมัน
อ่า
อีคุย
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถจะมาชดเชยได้
ก็ใช้ได้ถูกกว่าด้วย300-400
ชดเชยได้
บาทนะ <laughs> ไม่มีตังค์
<laughs> เออเออ
<laughs> ฉันไม่มีตังค์
อืม
อีกมุมหนึ่งเล็กๆที่แบบว่ามา
อ่าว่าไป
เป็นเกรดบำบัด
ช่วยในช่วยกันเป็นเกร็ดบำบัดแต่ว่าไม่ได้ทำมาถึงจะแบบว่า
เออเออ นะ อ่า
เอาคงไม่ออกเป็นคอลเลคชันอะไรเงี้ย
เออเออ
เป็นอาการบำบัดสั้นๆสำหรับคนที่ยังเลิกกับการไขว่คว้าความรักไม่ได้
ฟีเวอร์นู่น อืม
อืมอืม
ค่ะ
แต่ถ้าวันหนึ่งแกเติมเต็มได้แล้วก็ช่วยเลิกติดไปติดที่พุทธศาสนาหลักธรรมดีกว่า
อืม อ่า ใช่ อันนี้พูดถูกเลย
ค่ะ
อยากจะพูดต่อเลย คุณวราลีลิงก์มาให้ดีมากเลย ถึงเราจะเล่นตุ๊กตาตุ๊กตุนบ้างอะไรบ้างก็ถือว่ามันเราเป็นปุถุชนนะก็ต้องเข้าใจเขา ไม่ใช่ว่าโอ้คนมีตุ๊กตาลูกเทพมีกุมารทองมีนั่นนะเป็นคนเลวคนชั่วมันไม่ใช่ เพราะว่าคนเรายังปุถุชนบางทีก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวบ้าง
ไม่ใช่
เหมือนคนชอบสะสมสแตมป์สะสมวัตถุมงคล
ค่ะ
ค่ะ
สะสมกระป๋องเบียร์อะไร มันเป็นความสุขของเขาอะแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่หมกมุ่นจนกระทั่งเสียงานเสียการเสียชีวิตไปเพราะเรื่องเหล่านี้ก็ถึงเป็นสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในสังคมมันเป็นเรื่องปกติของสังคม
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ
ใช่
เรื่องของเราในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะได้ถึงสิ่งที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่มันปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ที่ประเสริฐกว่าก็คือถึงพระรัตนตรัยถึงด้วยปัญญานะได้เห็นธรรมะได้รู้จักว่าอะไรดีอะไรชั่วใช่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไหมได้ละชั่วได้ทำดีได้ทำจิตใจให้ผ่องใสตามหลักของพระพุทธศาสนาถ้าหากว่าเราทำได้อย่างนี้นี่คือเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่
อืม
อืม
ระลึกซึ่งดีกว่าเทพอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะคำบัญญัติที่เราใช้กันเนี่ยก็มีคนทักท้วงมาหลายท่านคุณวราลี
ค่ะ
บอกว่าตุ๊กตานี้นะมีเทพมาอยู่ในร่างนะมีเทพชั้นนั้นเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้ซึ่งความจริงแล้วคำว่าเทพเนี่ยถ้าหมายถึงเทพเทวดาชั้นบนนั้นเขาไม่มาอยู่ในตุ๊กตาแน่นอนสาบานได้เลย
เขาก็ไปอยู่จริง
เพราะว่า <laughs> เทวดานั้นเขาโลกทิพย์อาหารทิพย์ทุกอย่างเป็นทิพย์เขาไม่มาอยู่ในตุ๊กตามากินน้ำเหลืองน้ำแดงไปกินซูชิตามร้านซึ่งมันกระจอกมากเลยมันเป็นของเน่าเหม็นสำหรับพวกเทพเทวดาเขาเข้าใจไหม
ฉันดีๆ โอเค อ่า ไม่ต้องป้อน ค่ะ ใช่เพราะเขากินบุญ
โอเคเขากินบุญ
ใช่นั้นเขากินบุญนั้นใครที่บอกว่าหรือว่าใครที่พูดบอกว่าปลุกสามารถปลุกเสกเนี่ยมีเอาเทพมาสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตานี้ได้นี้ได้คือพวกลามกทั้งนั้นแหละพวกโกหกพวกปิ้นป้อนกระล่อนหลอกลวงพวกต้องการหาผลประโยชน์จากศรัทธาของคุณนะนี่รายการนี้ขอฟันธงเลยนะถ้าใครบอกว่าเนี่ยเอาเทพ
ค่ะ
ชั้นนั้นชั้นนี้มาสิงสถิตในตุ๊กตาคุณได้ให้โชคให้ลาภเนี่ยนะนี่เป็นเรื่องของคนลามกเป็นเรื่องของคนหาผลประโยชน์ให้คุณหนีไปห่างๆเลยนะอย่าไปคุกคีคุณจะเสียท่าเขาเขาจะหากินกับศรัทธาของคุณ
ค่ะ ค่ะ
สาธุคุณมอลลี่มีอะไรจะเสริมวันนี้พูดแรงมาก
เสริมสรุป
<laughs> เนี่ย
ก่อนจะจบนิดหนึ่งแล้วกัน
อ่าอ่า
ถ้าสมมุติว่าอย่างนั้นเนี่ยของเรารายการเราเนี่ยฟันธงมาแล้วเนี่ย
อ่า
แล้ววิถีพุทธของเรากับ
อืม
ความหวังมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในสิ่งรอบข้างเนี่ยอาจารย์มีอะไรชี้แนะคะ
อืม อืม นะ
ว่าเราควรจะทำยังไงกันดี
นะอันดับ
ที่จะนำวิถีพุทธของเรามาประยุกต์ใช้มาปรับเข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกับความหวังความมหัศจรรย์ที่ทำให้คนเชื่อ
นะ เดี๋ยวขอเดี๋ยวเรียนให้นิดหนึ่งอาตมามองว่าเราต้องเอาหลักพุทธศาสตร์มาจับเพราะเรามีพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่มีค่านะเป็นเพชรเม็ดงามอยู่ในสังคมของเราเราต้องเอามาใช้เกิดประโยชน์อย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยทรงตรัสไว้เลยว่าถ้าคุณอยากมีความสุข
ค่ะ
อยาก success ชีวิตคุณประสบความสำเร็จเนี่ยคุณต้องปฏิบัติตาม
ค่ะ
กฎของธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวคุณ
ค่ะ
ทิศ6คุณวราลีเรื่องของทิศ6เนี่ยเอามา
ค่ะ
ประยุกต์เข้ากับชีวิต เพื่อให้เกิดความสำเร็จ นะเกิดความสุขความเจริญได้นะทิศเบื้องหน้าคือใคร บิดามารดา
ค่ะ
คุณดูแลพ่อแม่ดีหรือยัง
อืม
คุณจะไปอุ้มลูกเทพไปเลี้ยงลูกเทพไปทำนู่นทำนี่พ่อแม่คุณสบายดีหรือยังคุณมีอาหารให้เขาทานทุกวันทุกวัน
เลี้ยงหรือยัง ค่ะ
คุณ พูดจากับเขาดีไหมเขามีความสุข happiness หรือยังนะนี่คือทิศเบื้องหน้า นะทิศเบื้องขวา ครูบาอาจารย์ นะคุณเคารพบูชาให้เกียรติครูบาอาจารย์ไหมยังนินทาครูบาอาจารย์ไหมเคารพยกย่องไหมกตัญญูไหมนะทิศเบื้องขวานะทิศเบื้องหลัง
อืม
บุตรภรรยา นะคุณดูแลลูกๆของคุณดูแลสามีของคุณ ดีหรือยังนะกลับมาบ้านหน้าตุ่มหน้างอแต่ออกนอกบ้านอุ้มตุ๊กตาไปเฉิดฉายตามห้างตามนู่นตามไปโชว์เพื่อนฝูงแต่กลับมาบ้านหน้าตุ่มหน้างอพูดกับ สามีแว่ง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 นะอันนี้ก็เรียกว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมนะไม่ถูกต้องนะชาตินี้ก็หาความสุขไม่ได้
ค่ะ
ทิศเบื้องซ้าย คือใคร มิตรสหาย นะมิตรสหายคนรอบข้างคุณนะคุณเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรกับเขาไหมไม่ใช่อิจฉากันริษยากันเหน็บแนมกันวันๆพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีของเพื่อนมองโลกในแง่ร้ายเพื่อนฝูงกระเจิงหมด <laughs> โผล่มาเนี่ย ถ้าคุณยังพฤติกรรมอย่างนั้นอยู่ให้คุณอุ้มลูกเทพมา10 ตัวก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกใช่ไหมต่อไปทิศเบื้องบนก็คือพวกนักบวช นะสมณะชีพราหมณ์พระสงฆ์องค์เจ้าคุณบูชาไหมคุณเคารพนับถือคุณเชื่อฟังใช่ไหม
ค่ะ
คุณได้ปฏิบัติหรือยัง
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายก็คือทิศเบื้องล่างเบื้องต่ำก็คือคนรับใช้พนักงานลูกจ้าง คุณให้ความเป็นธรรมกับเขาไหมคุณเอาใจเขามาใส่ใจเราไหมคุณจิกหัวด่าเขาทุกวันไหมคุณให้เงินเดือนเขาพอกินไหมพอเลี้ยงครอบครัวไหมเห็นไหมอย่างคุณมอลลี่เนี่ยเป็นนักธุรกิจคุณลาลีมีลูกน้องนะมีคนรอบตัวนั้นทิศ6เนี่ยถ้าหากว่าเราเอามาใช้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะทิศเบื้องหน้าพ่อแม่ดูแลให้ดีทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์เคารพยกย่องให้เกียรติกตัญญูทิศเบื้องหลังนะบุตรภรรยาดูแลให้มีความสุขนะ
อื มค่ะ ค่ะ
ทิศเบื้องซ้าย มิตรสหายเพื่อนฝูง
เพื่อนฝูง ค่ะ
มีน้ำใจมีกัลยาณมิตรนะเพื่อนเดือดร้อนก็ช่วยเหลือกันปกป้องความเสียหายของเพื่อน แล้วก็ทิศเบื้องบนทำบุญกุศลสำนักชีพราหมณ์นะให้เกียรติยกย่องแล้วก็ทิศเบื้องต่ำก็คือคนรับใช้นะลูกน้องเราแต่ว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยสามารถดำรงตนอยู่ในทิศทั้ง6ดูแลให้บริบูรณ์ได้นะเอาใจใส่นะเป็นกัลยาณมิตรต่อทิศทั้ง6นะเคารพบูชาให้เกียรติ
ค่ะ
คุณ ชีวิตคุณรับรองนะอัพแน่นอน successful แน่นอนนะสาธุคุณ
ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
วราลีมีอะไรจะเสริม
ก็ย้ำหลักนะคะว่าถ้ามีลูกเทพเนี่ยจะดูว่าเรามีถึงระดับไหนที่พอดีทางสายกลางก็คือว่า
อืม
1 เงินในกระเป๋าเราเนี่ยจะต้องพอเพียง
ใช่
ค่าอาหารลูกเทพไม่ควรจะเกิน 10% ของเงินเดือน <laughs> หรือรายได้ของเราใช่ไหมคะ
เอออ่า
แล้วก็จำนวนลูกเทพก็ไม่ควรจะมีจำนวนลูกเทพนะคะเกินกว่าปริมาณการที่จะพาไปสปาได้คือมีไว้กอดตัว2ตัวก็พอ
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องระลึกไว้ว่า ตัวลูกเทพเนี่ยมันเป็นตัวบัตรตัวหนึ่งคือที่ช่วยเราให้
อืม ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
ค่ะ
รู้สึก
ประสบความสำเร็จถึงถ้าจะเชื่อว่ามีวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ยังไง
ใช่
70% ต้องเกิดจากการสร้างชีวิตด้วยตัวเองนะเขาเรียกว่า
นั่น
อืม
internal locus
take care by yourself
ค่ะ
internal
อืม
factor ว่าเราเนี่ยแบบควบคุมสถานการณ์ได้เราสร้างชีวิตใหม่ได้เราสร้าง
อืม อ่า
คุณค่า value ได้ปุ๊บ
แจ๋วเลย อืม
คุณไม่จำเป็นจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปแล้วมันจะ long term คล้ายๆกับถ้าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้พึ่งเนี่ยจะได้ curve โตแค่เนี้ยแต่ถ้าเรามีเกิดจากปัจจัยภายในระยะยาวมันโตได้
อืม
curve สูงกว่าประมาณนั้นก็จะทำให้
อืม นะ
อืม
ระยะยาวมั่นคง
นะสาธุสาธุ
นะค่ะ
สาธุ
วันนี้เราได้ นำแม่มดจิตวิทยา
ค่ะ
นะมาพูดคุยกับตุ๊กตาลูกเทพบวกกุมารทองให้ด้วยถือว่าวันนี้นะเก็ตเลยทีเดียวนะ
แต่วันหลังอาจจะต้องไปทำ session ต่างหากเพราะดิฉันศึกษาเรื่องกุมารทองมานานเหมือนกันนะคะ
นะ ได้เดี๋ยววันหลัง
แล้วก็ไม่เคยเลี้ยงเลย
<laughs> สาธุ
<laughs> ศึกษาแล้วแบบไปดีกว่า
นะเดี๋ยววันหลังจะคุยกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเอาละวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะรายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกต้องขอเจริญพรขอบคุณนะคุณมอลลี่อมรรัตน์สิงห์ศิริจากโทลิงอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะมาช่วยเป็นพิธีกรซักถามให้กับเราแล้วก็เจริญพรขอบคุณคุณวราลีจิเนราวัฒน์นะแม่มดจิตวิทยานะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แม่มดแล้วก็ดูไสยศาสตร์ไหมคะเนี่ย
<laughs> แต่เป็นแม่มดที่ไม่มุ่งไสยศาสตร์นะมุ่
แต่ปลูกลูกเทพไม่ได้นะคะ
งช่วยเหลือผู้คนนะใครสนใจมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาแม่มดจิตวิทยาของเราได้นะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความ
ส่งมาทางแฟนเพจก็ได้ปรึกษาฟรีมีเด็กฝึกส่งมาบ่อย
นะ ได้นะ
หาตัวเองไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะสาธุแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการ
ค่ะ
ดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำแล้วต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราทั้งสามต้องจากไปก่อนขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมาพิบาลรักษาท่านทั้งหลายจงได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร